Mission to the Moon Podcast.
Culture of Innovation นำนวัตกรรมมาสู่องค์กรของคุณ Empowered by Microsoft Thailand
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษของ Mission to the Moon นะครับในซีรีส์ Culture of Innovation นะครับที่จะพาทุกคนไปถอดบทเรียนทางธุรกิจ ที่จะสามารถเอามาพัฒนาแล้วก็สร้างองค์กรแห่งนวัตกรรมกันได้จริงๆนะครับสำหรับใน episode นี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปเรียนรู้แง่มุมนวัตกรรมในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะฮะกับบริษัทชั้นนำของเมืองไทยอย่าง SCG Chemicals นะครับเชื่อว่าทุกท่านพูดชื่อปุ๊บรู้จักแน่นอนนะฮะซึ่ง SCG Chemicals เองเนี่ยก็ได้มีการปรับองค์กรทำ Digital Transformation ในทุกๆมิติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์กระบวนการผลิตสินค้านะครับกระบวนการการบริหารจัดการองค์กรรวมไปถึงลูกค้าด้วยนะฮะซึ่ง detail เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจเยอะมากนะครับ SCG Chemicals เนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ครบวงจรรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นผู้ผลิตชั้นนำในภูมิภาคเอเชียดังนั้นสินค้าและกระบวนการผลิตหลายๆอย่างเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับลดความผิดพลาดลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่าพิเศษมากจริงๆนะครับจริงๆท่าน เวลาค่อนข้างยุ่งมากเลยนะครับตรงนี้ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับคุณธนวงศ์อารีรัชกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจ Chemical SCG นะครับซึ่ง จะมาพูดคุยวันนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องทิศทางการสร้างองค์กรแห่งนวัตกรรมนะครับเรื่องของการใช้ข้อมูลนะครับเรื่องของการนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เข้ามาใช้แล้วก็เรื่องของ Simulation ในโรงงานของ SCG Chemical ซึ่งจะเป็นเรื่องที่วันนี้ผมสนใจอยากจะ คุยกับคุณธนวงศ์มากเพราะว่าการทำ Simulation ที่โรงงาน SCG เนี่ย ช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานแล้วก็ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของโรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างที่ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจยุคใหม่จริงๆนะครับเรามาร่วมพูดคุยกับคุณธนวงศ์กันครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ต้อนรับคุณธนวงศ์อารีรัชกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจ Chemical SCG นะครับคุณธนวงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับเราแล้วก็ Microsoft นะครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มคำถามเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะขอเริ่มแบบนี้ครับว่าอยากให้ คุณธนวงศ์อธิบายเรื่องธุรกิจของ SCG Chemicals ในภาพรวมนะครับว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างครับ
ครับก็ธุรกิจของ chemical นะครับปิโตรเคมีของ SCG นะครับก็ต้องเรียนว่าเราก็เป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับปิโตรเคมีครบวงจรนะครับแล้วก็เราก็มี ฐานการผลิตนะครับอยู่ในภูมิภาคเนี่ยเอเชียแปซิฟิกนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นแน่นอนนะครับนอกเหนือจากเมืองไทยก็จะมีเวียดนามนะครับที่เรากำลัง
ครับ
สร้างอยู่นะครับแล้วก็มีที่อินโดนีเซียนะครับก็ถือว่าเป็นปิโตรเคมีครบวงจรนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ก็ต้องเรียนว่าเป็นเม็ดพลาสติกนะครับที่มีคุณสมบัตินะครับ พิเศษนะครับแล้วก็ต่างๆกันไปในแล้วแต่การนำไปใช้นะครับเช่นผมยกตัวอย่างกลุ่มสินค้าที่เรานำไปใช้นะครับก็เช่นกลุ่มวัสดุที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
ครับ
กลุ่มที่เป็นพวกของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่เป็นพวก packaging นะครับที่ใช้ในแง่อุตสาหกรรม packaging นะครับกลุ่มการก่อสร้างหรือ โครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นระบบท่อต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือ
ครับ
medical หรือ healthcare นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพ โดยย่อนะครับของการดำเนินธุรกิจของธุรกิจ chemical ของ SCG ครับ
ครับเรียกว่าเป็นต้นน้ำของธุรกิจอีกจำนวนมากเลยนะฮะ
ใช่ครับก็
มากมายที่ไปต่อยอดนำของเราไปใช้ต่อครับ
ถูกต้องครับก็จริงๆก็ต้องเรียกว่าถ้าดูตลอด value chain เนี่ย เมืองไทยเนี่ยต้องถือว่าเรามีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่ครบวงจรแล้วก็ทำให้เกิดการต่อยอดเข้าไปจนถึงปลายทางนะครับเช่นลูกค้าที่นำผลิตภัณฑ์เราไปแปรรูปอย่างที่ผมเรียนแล้วในกลุ่มสินค้าต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้เอง
ครับ
ก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไร economic activity นะครับ การดำเนินธุรกิจที่เป็นที่ตลอดห่วงโซ่อุปทานเนี่ยยาวมากนะครับ
ครับ ครับ ได้ทราบมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาง SCG Chemicals เนี่ยได้ทำเรื่องของ Digital Transformation มา พอนานพอสมควรนะแล้วก็ทำมาหลาย step แล้วเนี่ยนะครับอยากให้คุณธนวงศ์ช่วยเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงได้ไหมครับว่า Digital Transformation ที่ทำมาแล้วเนี่ยทำอะไรมาแล้วบ้างแล้วก็เรื่องนวัตกรรมที่เข้ามาเนี่ยมันขับเคลื่อนองค์กรในด้านไหนบ้างครับ
ครับก็เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องดิจิตอลเนี่ยผมอาจจะปูภาพนิดๆให้เห็นสักนิดนึงก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
เป้าหมายหนึ่งที่เรามองไปข้างหน้าเนี่ยคือว่าเราอยากจะให้ธุรกิจปิโตรเคมีของเราเนี่ยเป็น เราเรียกว่าธุรกิจปิโตรเคมี ยั่งยืนอย่างยั่งยืนนะครับคือการดำเนินธุรกิจเนี่ยให้มันเป็นการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมุ่งเน้นนะครับอยู่สัก
ครับ
2-3 เรื่องนะครับเช่นเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นการ เร่งนะครับการเข้าสู่ธุรกิจนะครับ circular economy นะครับและเดี๋ยวผมจะมีการเล่าให้เห็นภาพว่าการ
ครับ
แล้วมันจะมีดิจิทัลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไหมในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีการพัฒนานะครับสินค้านวัตกรรมต่างๆนะครับ คำถามก็คือว่าทำยังไงเราจะพัฒนาสินค้านวัตกรรมเหล่านี้
ครับ
ให้สามารถตอบโจทย์ลูกค้านะครับได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาใช้นะครับตลอดห่วงโซ่อุปทานของเราเลยนะครับผมก็อาจจะเล่าภาพเร็วๆถ้าเวลาเรามอง มองตลอดห่วงโซ่อุปทานเนี่ยก็เช่นว่าจริงๆเนี่ยถ้ามองของธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยเรามองตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบนะครับการที่จะจัดซื้อวัตถุดิบเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีนำเทคโนโลยีดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญญาประดิษฐ์นะครับเรื่อง
ครับ
Machine Learning ต่างๆเนี่ยนำเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับสามารถที่จะมีการนำปัจจัยต่างๆมาพิจารณานะครับเพื่อให้เกิดการตัดสินใจในการซื้อวัตถุดิบอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับในส่วนของกระบวนการผลิตแน่นอนเราเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับกระบวนการผลิตเป็นหลักนะครับตรงนี้เองเนี่ยจะหยิบมาใช้ได้มากเลยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
เราสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเข้ามาเลือกนะครับเข้ามาใช้ในการพิจารณาแล้วก็สร้างเป็น โมเดลจำลองต่างๆนะครับเพื่อสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยดำเนินธุรกิจในแง่ของกระบวนการผลิตเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพบางเรื่องเราก็สามารถที่จะทำนายสถานการณ์ล่วงหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สถานการณ์ของเรื่อง เครื่องจักรอุปกรณ์นะครับเพื่อทำให้เกิดการตัดสินใจได้รวดเร็ว
อืม
ในเรื่องของลูกค้าเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
ครับ
มีการเชื่อมโยงนะครับในแง่ของ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นคำสั่งของลูกค้าเนี่ยเราเรียกว่า digital commerce platform เนี่ยเราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงคำสั่งของลูกค้าเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
value chain หรือห่วงโซ่อุปทานของเราได้อย่างราบรื่นนะครับทำให้เกิดการตัดสินใจนะครับช่วยทำให้สามารถที่จะบริการลูกค้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภาพโดยคร่าวๆเวลามองทั้งห่วงโซ่อุปทานนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้บางเรื่องที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วก็คือว่าอย่างเรื่องของอุตสาหกรรม ที่เกี่ยวกับ circular economy เนี่ยแล้วก็ทำ digital platform เหมือนกันนะครับเช่นเราทำระบบที่เราเรียกว่าคุ้มค่าอันนี้ใช้เป็นชื่อนะครับคุ้มค่าเนี่ยมันเหมือนบางทีเราต้องการทำให้
อืม ครับ ครับ
เวลาจะแยกขยะพลาสติกหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะมีวิธีการที่จะทำให้แยกได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างให้เกิด มูลค่าในแง่ของไอ้ขยะต่างๆตรงนี้แยกให้ถูกชนิดลงแล้วก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาบันทึกนะครับแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลแล้วก็สามารถนำไปใช้ตรงนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มชนิดหนึ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในเชิงของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะฮะเช่นเราทำกระบวนการผลิตเนี่ยเราสร้างโมเดลจำลองต่างๆอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะใช้โมเดลต่างๆเหล่านี้นะครับใช้ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดการใช้พลังงานลดลงผมยกตัวอย่างนะฮะเช่น
ครับ
ในกระบวนการผลิตเนี่ยถ้าเราโมเดลตรงจำลองตรงนี้มันทำได้แม่นยำเนี่ย มันก็ทำให้เราควบคุมกระบวนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดใช้พลังงานลดลงการปล่อย
ครับ
ไอ้ greenhouse gas ต่างๆลดลงไปด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับที่คิดว่า
อืม
ในแง่ของดิจิทัลเทคโนโลยีนะเรานำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ
ครับ จากข้อมูลที่ผมได้รับทราบมาเนี่ยครับผมคุณธนวงศ์ครับเมื่อกี้คุณธนวงศ์ได้กรุณาเล่าถึงเรื่องของ Simulation นิดหนึ่งในกระบวนการผลิตซึ่งเป็นอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราทำกับทาง Microsoft ใช่ไหมครับที่ชื่อว่า Bonsai Project ใช่ไหมฮะ Bonsai ที่เหมือนเป็นต้นไม้อย่างนี้ใช่ไหมฮะเป็นชื่อต้นแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคแล้วก็เราก็ทดลองระบบว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราจะผลิตแบบนี้simulate แบบนี้ผลมันจะออกมาเป็นยังไงก่อนที่จะเริ่มทำจริงใช่ไหมฮะ
ก็อันนี้ผมคิดว่าต้องเรียนว่าอันนี้ถือว่าเป็น collaboration ที่ดีมากนะครับที่เราได้มีโอกาสทำร่วมกับ
ครับ
Microsoft นะครับโปรเจกต์ Bonsai เนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ผมเล่าเนี่ยผมเล่าโดยภาพกว้างๆแต่ว่าโปรเจกต์
ครับ
Bonsai เนี่ยต้องถือว่าเป็นโปรเจกต์ต้นแบบอันหนึ่งเลยที่สำคัญของเรานะครับเพราะว่า
ครับ
มันจะเป็นการทำเราเรียกว่าการสร้างโมเดลจำลองนะครับของกระบวนการผลิตนะครับทำให้เห็นภาพกระบวนการผลิตเนี่ยสมมุติว่าเรามีโรงงานนะครับจริงๆเราก็สร้างโมเดลจำลองให้มันออกมาที่บางทีเราจะเรียกว่า
ครับ อืม ครับ
digital twin อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีลักษณะที่เป็นไอ้ระบบ ปัญญาประดิษฐ์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะทำงานร่วมกับโมเดลจำลองตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถสร้าง
อืม ครับ
เราเรียกว่าการจำลองนะครับกระบวนการผลิตเนี่ยในหลายๆ condition นะครับได้แล้วก็มีการสามารถที่จะทดลองนะครับไอ้โมเดลจำลองตรงนี้นะครับ
อืม
ในช่วงที่เราเดินโรงงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เรารู้ผลนะครับว่าเราควรจะเดินกระบวนการผลิตแบบไหนผมยกตัวอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ท่านทางพิธีกรพูดก็คือว่า
อืม
อย่างกระบวนการผลิตเราเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยผมยกตัวอย่างเวลาเราจะเปลี่ยน การผลิตผลิตภัณฑ์จากชนิดหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับโดยปกติเราก็ต้องใช้พนักงานผลิตของเราเนี่ยแหละซึ่งก็จะมีประสบการณ์ที่มากที่น้อยอันนี้ก็
ครับ อืม
ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่ามันก็เป็นวิธีการแล้วก็มีเครื่องมือ
ครับ
การควบคุมระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่า
ครับ
พอเราทำงานร่วมกับ Microsoft ในโปรเจกต์ Bonsai เนี่ยตรงนี้มันจะดีมากคือว่าพอเรามีโมเดลจำลองตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันสามารถจำลองนะครับ condition ต่างๆนะครับสถานการณ์ต่างๆก็จะทำให้การที่เราจะเปลี่ยนการผลิตเนี่ยผลิตภัณฑ์จากชนิดนี้ไปอีกชนิดนี้เดิมเคยใช้ระยะเวลายาวนะครับแล้วก็อาจจะมีการสูญเสียนะครับเช่น
อืม
ผลิตภัณฑ์บางส่วนในช่วงที่เรามีการเปลี่ยนแปลงการผลิตเนี่ยอาจจะมี
ครับ
ปริมาณจำนวนหนึ่งพอใช้โมเดลจำลองที่เป็น
อืม
digital twin บวกกับไอ้ระบบที่มี artificial intelligence ที่สามารถวิเคราะห์อะไรได้ล่วงหน้าเนี่ยตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะลดนะครับระยะเวลา ในการที่เราจะเปลี่ยนนะครับ การผลิตจากผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเองเนี่ยลดการสูญเสียด้วยในแง่ของผลิตภัณฑ์ที่เราผลิต
อืม
ตรงนี้ก็ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มาก แล้วก็เรามองว่ามันไม่ใช่เฉพาะไอ้นี้เป็นโปรเจกต์เริ่มแรก แต่ว่าสามารถที่จะไปขยายผล นะครับขยายผลในแง่ของกระบวนการผลิตอื่นๆ
ครับ
เพราะว่าจริงๆก็ต้องเรียนว่าในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยลักษณะของการทำงานเนี่ยมันจะ มีกระบวนการที่เรียกว่าอาจจะถือว่าซับซ้อนพอสมควรมีปัจจัยต่างๆในกระบวนการผลิตค่อนข้างมากนะครับในกรณีที่เราทำตรงนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถไปจำลองสถานการณ์อื่นๆนะครับผมยกตัวอย่างบางกระบวนการผลิตเนี่ยเราอาจจะมี
ครับ
condition ที่ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันก็จะอาจจะเกิดปัญหาได้ ตรงเนี้ยพอเราหยิบไปใช้เนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะรู้นะครับว่าอาจจะมีสถานการณ์ที่เราไม่ต้องการให้เกิดเนี่ยแต่เรารู้ล่วงหน้านะครับเช่นอาจจะรู้ล่วงหน้าประมาณสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง
ครับ อืม
พนักงานผลิตของเราก็จะเข้าไป บริหารจัดการนะครับโดยใช้ข้อมูลจากแบบจำลองตรงนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถลดการสูญเสียนะครับแล้วก็ทำให้การผลิตเนี่ยมีประสิทธิภาพค่อนข้างมากครับ
อืมครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากเลย คือ ปกติถ้าเป็นสมัยอดีตแบบอดีตนานๆเลยเนี่ยเวลาเราอยากจะทดลองอะไรสักอย่างเช่นอาจจะเปลี่ยนการตั้งค่าในลายผลิตหรือว่าเปลี่ยนวัตถุดิบอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย เราต้องทำจริงๆเลยใช่ไหมฮะคือต้องลงมือทำจริงแล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันก็จะโอเคอาจจะไม่ work เสียเวลาแล้วก็อาจจะมี loss เยอะต่างๆแต่ตอนนี้เนี่ยพอมีโปรเจกต์นี้เข้ามาเนี่ยทุกอย่างที่เราสงสัยทุกอย่างที่เราอยากจะเปลี่ยน process เราสามารถ simulate ดูก่อนได้ว่าผลของมันจะเป็นแบบไหนเพื่อให้เราเลือกทางที่ดีที่สุดในการลงมือทำจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับตรงนี้ดีตรงนี้ก็เป็นผมถือว่า
อืมครับแล้ว
มันเป็นจังหวะที่เรียกว่าเทคโนโลยีของดิจิทัลเนี่ย มันมีศักยภาพเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันก็ ถูกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดึงเทคโนโลยีเข้ามาใช้มันก็จะดึงมาใช้ได้มากขึ้นทำให้เรื่องซับซ้อนที่เคยมีปัญหาในอดีตเนี่ยสามารถที่
อืม
จะนำไอ้ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลจำลองการผลิตหรือระบบปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ปัญหาที่เคยเป็นเรื่องยากเนี่ยเรามี solution เราสามารถจำลองได้ลดการสูญเสียประสิทธิภาพก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ครับ
ครับ คุณธนวงศ์ครับเราต่อยอดเรื่องนี้จากโปรเจกต์เริ่มทำเนี่ยแล้วในอนาคตเราจะเอาพวก Data พวก AI เนี่ยมาพัฒนาธุรกิจหรือว่าพัฒนาตัวโรงงานให้มันยิ่งฉลาดขึ้นไปกว่านี้เนี่ยเรามีแผนตรงนี้บ้างจะทำยังไงบ้างไหมครับ
อันนี้ต้องเรียนว่าอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนจริงๆก็คือว่าเมื่อกี้ผมพูดเนี่ยมาจะมองในเรื่องของ ของกระบวนการผลิตที่เป็นลักษณะการควบคุมนะฮะจริงๆเนี่ยต้องเรียนว่าเรื่องปัญญาประดิษฐ์เองเนี่ยหรือเรื่องMachine
ครับ
Learning เนี่ยมันยังทำได้อีกหลายรูปแบบนะครับผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่มีความน่าสนใจคือว่าลักษณะโรงงานที่เป็นปิโตรเคมีเนี่ยต้องเรียนว่าโรงงานเนี่ยจะรันอยู่ตลอดเวลาเลยรัน24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เราก็จะรันโรงงานลักษณะเนี้ยทำไป
ครับ ครับ
รันเป็นเรียกอาจจะ5ปี6ปีอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ไม่มีการนำเครื่องจักรลงมาหมายว่าทั้งกระบวนการนะฮะแต่ว่าอาจจะมีแค่ลงซ่อมบางส่วนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคำถามคือว่าทำอย่างไรเราถึงจะรันเครื่องจักรลักษณะนี้ให้มีความต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นหนึ่งใน
ครับ
การที่นำมาประยุกต์ใช้นะครับก็คือว่าเราสามารถนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ไอ้ machine learning ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ก็คือว่าเรามีข้อมูลของเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆในโรงงานเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีการจัดกลุ่มเครื่องจัก
ครับ
รตรงนี้จะมีความสำคัญมากที่ถือว่ามีความ เรียกว่าอะไรเป็น critical equipment เป็นเครื่องจักรที่เราให้ความสำคัญสูงนะครับกลุ่มอุปกรณ์พวกนี้เราสามารถที่จะเอาปัจจัยต่างๆหรือพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็น
ครับ
input เข้ามาเป็นเอานำสัญญาณต่างๆเหล่านี้เข้ามาในโมเดลที่เราสร้างไว้นะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้เองเนี่ยมันจะเกิดการอะไรคือว่าเขาจะมีการทำเราเรียกว่าบางครั้งอาจจะใช้เป็นการดู pattern นะครับดู รูปแบบของสัญญาณต่างๆเนี่ยทำให้เรา predict ทำให้เรารู้ล่วงหน้าได้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยกรณีที่รูปแบบของสัญญาณต่างๆที่เราวัดเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างนี้เนี่ยนะฮะเราอาจจะบอกได้เลยว่า
อืม
อีกสัก60วันนะครับให้เตรียมตัวซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรตัวนี้แล้วเราก็จะใช้เครื่องจักรอีกตัวหนึ่งเข้ามาทดแทนอะไรเงี้ยหรือจะสั่งซื้ออะไรสั่งซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ง่ายก็คือปัญหาที่มันจะเกิดเป็นแบบ
อืม
อุปกรณ์จะเสียแบบกระทันหันหรืออะไรเนี่ยมันก็ลดลง ก็เป็นการเตรียมการล่วงหน้าได้ค่อนข้างดีอันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างที่เราเรียกกันบางทีเราจะเรียกว่า
ครับ
predictive maintenance เนี่ยนะครับก็คือว่าเราสามารถที่
ครับ
จะ รู้นะครับสถานการณ์หรือ condition นะครับของเครื่องจักรอุปกรณ์นั้นๆนะครับได้ล่วงหน้าแล้วก็มีการเตรียมการล่วงหน้าแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่ จะบริหารจัดการได้อย่างราบรื่นนะครับ
อืมครับก็คือไม่ต้องรอเครื่องเสียแบบสมัยก่อนนู้นต้องรอเครื่องเสียก่อนค่อยซ่อมอันนี้ จะรู้ก่อนเลยว่าอีกสักประมาณ3 เดือน6 เดือนเนี่ยมีแนวโน้มจะเสียเตรียมสั่งอะไรมารอเลย ใช่ไหมครับเราก็จะได้
และค่อนข้างแม่น
ค่อนข้างแม่นด้วยครับอ๋อโอเคอันนี้เราเรียกว่าทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็น
ใช่
intelligent factory ได้ไหมครับ
ได้ฮะผมคิดว่าจริงๆเนี่ย ในภาพเมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนแล้วพอเรามองเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยจริงๆเราต้องถึงว่า intelligent factory แน่นอนเป็นอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมองทั้ง value chain เลยด้วยซ้ำไปว่าอย่างที่ผมเรียนนะ
ครับผม
วัตถุดิบเราก็มีวิธีเข้าไปบริหารจัดการ
อืม
โรงงานตรงส่วนที่อยู่ตรงกลางแน่นอนตรงนี้จะ มีความซับซ้อนแล้วก็ใช้เทคโนโลยีได้มากนะครับขนาดในส่วนของลูกค้าเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่อง Digital Commerce Platform เราก็เชื่อมโยง Data ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
อืม
flow ของ Data ตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาจนถึงกระบวนการผลิตนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็น Project Bonsai ที่เราสามารถที่จะผมยกตัวอย่างเช่นเรารู้ความต้องการลูกค้าในสินค้าผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราส่งข้อมูลเข้ามามันก็จะมีเข้าไปอาจจะเข้าไปสู่ระบบการวางแผนการผลิตนะครับ
ครับ อืม
ระบบการวางแผนการผลิตเสร็จเนี่ยปุ๊บไอ้กระบวนการผลิตก็จะต้องมีการเปลี่ยนการผลิตผลิตภัณฑ์อย่างที่ผมเรียนแล้วไอ้เมื่อกี้ที่เราคุยถึง
ครับ
Project Bonsai ต่างๆเนี่ยนี่ก็จะเป็นหนึ่ง ในการประยุกต์ใช้แล้วว่าโอเคเรารู้แล้วความต้องการลูกค้าเป็นอย่างนี้ทีนี้ถ้าต้องการจะเปลี่ยนกระบวนการผลิตเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องการในเวลานั้นๆในช่วงที่เรามองไปข้างหน้าเรามองออกอยู่แล้วนะครับเราก็จะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ได้ในขณะเดียวกันพอเราจะผลิตสินค้าลักษณะขนาดนี้เราก็จะรู้ล่วงหน้าว่าเอ๊ะถ้าวัตถุดิบเนี่ยเราต้องการอะไรบ้าง
อืม อืม
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าเรามันเป็น
ครับ
intelligent ทั้งโรงงานทั้ง value chain เลย นะครับ
อืม ก็คือข้อมูลเนี่ยมัน flow จาก
มัน flow
ตั้งแต่ลูกค้าจนกลับย้อนกลับไปถึงผู้ผลิตวัตถุดิบต้นทางสุดเลย
ใช่จนเราสามารถมองเห็น เป็นมีความ โปร่งใสของข้อมูลจนตั้งแต่ต้นทางไปยันปลายทางเลยครับ
ครับแล้วก็สมมติว่ามันมีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใน value chain นี้เช่นมันอาจจะมี spike ขึ้นมามีเกิด ปิดเส้นทางการขนส่งสักที่หนึ่งเนี่ยเจ้าตัว AI มันก็จะบอกเราได้ใช่ไหมครับว่าโอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มีปัญหาเพราะฉะนั้นคนจะต้องไปเพิ่มกำลังการผลิตที่อีกโรงงานหนึ่งเพื่อที่จะมา cover ความต้องการได้
ก็ตามที่เรียนครับเพราะว่ากรณีเนี่ยความหมายคือว่า สมมุตินะฮะว่าเรารู้เราผลิตไปเนี่ยมันอาจจะมีเช่น ผมยกตัวอย่างเนื่องจากในกระบวนการผลิตเนี่ยเรามีหลายโรงงานนะฮะ
ครับ
โรงงานหนึ่งอาจจะ มี อะไรขีดจำกัดในบางเรื่องในระยะเวลานั้นๆที่ไม่สามารถผลิตในส่วนที่เราต้องการได้เพราะฉะนั้นในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะโยก การผลิตเนี่ยส่วนนี้เอาไปไว้ตรงไหนนะครับได้อย่างรวดเร็วแล้วก็การเปลี่ยน
อืม
การผลิตจากผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างที่บอกโดยใช้ ไอซอฟต์แวร์ที่เรามีอยู่ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ Project Bonsai เนี่ยก็จะมาช่วยตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เรียกว่าอะไรการตัดสินใจเร็วนะครับ
ครับ
ประสิทธิภาพสูงแล้วก็ทำได้แม่นยำรวดเร็วแล้วก็น่าจะตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ครับ
อืมครับ ผมเชื่อว่า ข้อมูลที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการจำนวนมากเลยนะครับที่คิดว่าฟังแล้วเนี่ยน่าจะอยากทำแบบที่ SCG Chemical ทำบ้างเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะขอคำแนะนำครับผมจากคุณธนวงศ์ว่าถ้าหากว่าเป็นผู้ประกอบการในภาคการผลิตมีโรงงานอยู่เนี่ยนะครับอยากจะยกระดับปัจจุบันนี้อาจจะเป็นแบบดั้งเดิม traditional อยู่อยากยกระดับให้เป็น intelligent factory หรือว่า factory of the future เนี่ยคุณธนวงศ์มีคำแนะนำกับผู้ประกอบการยังไงบ้างครับ
ก็ผมเรียนอย่างนี้ฮะก็คิดว่าจริงๆผมเชื่อว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วตอนนี้เนี่ยด้วยระดับของความสามารถของเทคโนโลยีมันมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้ว
ครับ
นะครับในแง่ของต้นทุนไม่สูงมากนะครับ
ครับ
จริงๆผมเชื่อว่าผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าสามารถเข้าถึงได้นะครับทีนี้ลักษณะการเข้าถึงอาจจะมีได้หลายรูปแบบนะผมยกตัวอย่างถ้าเป็นอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของธุรกิจนะฮะอันนี้ผมอาจจะลองยกตัวอย่างให้เป็นไอเดียคือว่าอย่างกรณีที่เป็นลักษณะอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ระบบข้อมูลค่อนข้างพร้อมเพราะเนื่องจากใช้ computer control นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นการดึงข้อมูลขึ้นสู่ระบบเพียงแต่ว่าอาจจะมีการจัดการข้อมูลระดับหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องแล้วเราก็นำไปเข้าโมเดลที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลต่างๆโรงงานขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็ต้องไปดูว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่พร้อมที่จะดึงขึ้นระบบได้เลยนะครับหรืออาจจะมีโรงงานบาง ชนิดที่อาจจะมีหลายๆโรงงานชนิดขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับมีเครื่องจักรรันอยู่แต่ว่าอาจจะยังขาดการเชื่อมต่อข้อมูลคือสมมุติว่าเป็นเครื่องจักรชนิดหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อเข้าไปในระบบเนี่ยมันอาจจะมีใช้เทคโนโลยีที่บางครั้งเราจะเรียกว่า
ครับ
IoT นะครับก็คือเอาตัวเนี่ยไป
ครับ
ติดตั้งที่จะ ในสัญญาณที่เราต้องการดึงขึ้นเนี่ยแล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปในระบบในเช่นขึ้นไปที่คลาวด์ขึ้นไปนะฮะแล้วก็เข้าไปในอยู่เป็น
ครับ
database ที่เราสามารถที่จะดึงไปใช้ได้ตรงนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้เองผมเชื่อว่าก็จะมีผู้ให้บริการหลายๆคนเนี่ยที่สามารถที่จะเช่นอาจจะทำเป็น
ครับ ครับ
ใช้ database ร่วมหรือใช้คลาวด์ร่วมกันนะครับแล้วก็มีเครื่องมือมีอุปกรณ์ที่เป็นระบบ
ครับ
ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยอยู่ในระบบคลาวด์เลยนะครับก็เข้าไปใช้เป็นลักษณะเป็นบางทีบางคนก็จะเรียกว่า
ครับ
pay per use อะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นอะไรเงี้ยไม่มีความจำเป็นต้องไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆด้วยตัวเองทั้งหมดแต่ว่าลักษณะเป็นการเข้าไปแชร์นะครับ
ครับ อืม ครับ
การใช้นะตรงนี้เองเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับเพียงแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็นเช่นการจะ บางทีมันต้องอาจจะมีคนไปช่วยดูว่าเอ๊ะ วิธีการที่จะ ปรับปรุงบางทีเราต้องไปเข้าใจกระบวนการผลิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดูว่าจะ
ครับ
simplify จะทำให้มันง่ายขึ้นยังไงไหมก่อนที่จะใช้ดิจิตอลเข้ามาควบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือว่าบริษัทที่เป็นจริงๆทั้งขนาดใหญ่หรือขนาดกลางขนาดเล็กผมว่ามีความจำเป็นเหมือนกันก็คือว่าจริงๆเนี่ยอีกการหนึ่งของการขับเคลื่อนที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าเราทำไม่ได้เฉพาะทำ manufacturing non manufacturing เราก็ทำ นะครับความหมายก็คืออะไรก็คือว่าไอ้กระบวนการหลังบ้านต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวกับ
อืมครับ
paperwork ต่างๆเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเราทำเนี่ยนะฮะเราใช้เทคโนโลยีพวก imaging ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ อ่านนะครับ พวก LC ที่ส่งเข้ามานะครับที่เป็นข้อมูลเป็น
อืม
paper เนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้คน ใช้เครื่องอ่านเลยนะครับแล้วก็จะ
ครับ
input data เข้าไปในระบบได้ทันทีทำให้กระบวนการ
ครับ
processing เนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับอะไรทำนองนี้ซึ่งความหมายคือว่าไอ้งานลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้ จริงๆก็คือว่า ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะแชร์เรื่องก็เป็นเช่นบางทีกระบวนการจัดเก็บนะฮะไอ้พวกอะไหล่นะครับการสั่งซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอย่างเราเองเนี่ยเราก็ทำพวกเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนการพูนะครับการซื้อนะครับ
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์เช่นเรื่อง safety อุปกรณ์ general purpose ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ทั่วไปที่ใช้งานนะครับตรงนี้
ครับ
สามารถที่ จะร่วมกันใช้ได้ทำให้สามารถที่จะ มีคนที่จะขายของเนี่ยเราเอาขึ้นมาที่แพลตฟอร์มแล้วเราก็มีผู้ซื้อที่จับมาเจอกันนะครับทำให้สามารถที่จะมีการ
อืม
รู้นะครับมีการนำ ปริมาณการซื้อเนี่ยมารวมกันแล้วก็มีอำนาจต่อรองร่วมกันทำให้เกิดการ ซื้อของที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าตรงนี้เองเนี่ย ในผู้ประกอบการที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยตรงนี้เองผมคิดว่าอาจจะถือว่าเป็น common issue อ่ะคือเป็นอะไรที่เรามองเห็นว่าเป็นประเด็นที่เห็นเหมือนกันอาจจะมี solution จากที่หนึ่งก็เป็น solution ของคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เราจริงๆเราก็ยินดีนะครับถ้าใครจะอยากจะร่วมทำงานกับทางเราเพราะว่าผมก็คุยกับทางทีมเราพัฒนาไปหลายๆเรื่องเนี่ยก็ ตอนนี้จริงๆเราก็จะมีแพลตฟอร์มผมยกตัวอย่างอย่าง predictive maintenance หรือการวิเคราะห์ล่วงหน้าของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มที่จะรองรับให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมใช้ได้นะครับโดยที่อาจจะ
ครับ อืม
ก็คือเป็นคือไม่ต้องมาลงทุนแบบสร้างฮาร์ดไอ ลงทุนเยอะๆเพื่อมาสร้าง ระบบใหญ่ๆแต่มาร่วมแชร์นะครับแชร์ค่าใช้จ่ายในบางส่วนแล้วก็มีประโยชน์กับตัวโรงงานเองอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้เราเริ่ม
อืม อืม
roll out ตรงนี้ออกมาเป็น business model หนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราคิดว่าไอ้การแก้ปัญหาที่เราแก้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่ช่วย support คนอื่นได้เหมือนกันในขณะที่ช่วยลดค่าใช้จ่าย
อืม
ในแง่ของการ บริหารจัดการในอนาคตครับ
ครับก็สิ่งที่ทาง SCG Chemicals ทำมาบางส่วนเนี่ยคุณธนวงศ์ได้กรุณาเล่าให้เราฟังว่าอาจจะสามารถนำไปให้คนอื่นใช้งานได้ด้วยใช่ไหมฮะเพื่อที่จะเพราะว่าก็ได้ทำมาพอสมควรสร้างมาเพราะเข้าใจว่าผ่าน process การที่ต้อง trial and error มาเยอะตอนนี้ได้เป็น product ได้เป็น tools ที่โอเคใช้งานได้จริงแล้วคนอื่นอาจจะสามารถเข้ามาแชร์ได้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็น business model ใหม่ๆของ SCG Chemical ในอนาคตอีกด้วย ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับโอ้โหวันนี้นี่ผมว่าเราได้ทั้งความรู้นะฮะแล้วก็ได้เห็นภาพใหญ่ด้วยว่าจริงๆเนี่ยการนำเรื่องของ AI เรื่องของ Machine Learning อะไรที่เราพูดกันเยอะๆช่วงนี้เนี่ยเข้ามาใช้ในหน้างานจริงๆเนี่ยมันส่งผลให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาในอนาคตด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผมคุณธนวงศ์อารีรัชกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ SCG Chemical นะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็แชร์มุมมองเรื่องของ Culture of Innovation นะครับกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon Podcast.
Culture of Innovation Empowered by Microsoft Thailand.